วันนี้จะมาแนะนำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นกล้องติดตั้งภายใน Vstarcam C992DR นะคะ เป็นกล้อง 2 เลนส์ค่ะ ความคมชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะ เป็นเลนส์คู่ค่ะ เลนส์ข้างล่างตัวนี้นะคะ จะเป็น เลนส์ fix ค่ะ และส่วนด้านบนจะเป็นเลนส์ที่สามารถหมุนได้นะคะ เราจะสั่งการผ่านมือถือหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้ค่ะในกล่องเราจะมีอุปกรณ์การติดตั้งให้นะคะ ก็คือจะเป็นอะแดปเตอร์หัวไมโครนะคะ เราก็จะทำการเสียบปลั๊ก เสียบไปตรงที่
ด้านหลังตัวกล้อง
ด้านหลังค่ะ พอเสียบเสร็จมันจะขึ้นไฟเหมือนเมื่อกี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราจะต้องรอให้มันหมุนก่อนไหม อันนี้เขากำลังทำการรีเซ็ตตัวเองเพื่อพร้อมใช้งานนะคะ
Please use app to configure Wi-Fi.
ถ้าขึ้นเสียงอย่างนี้ก็คือเขาต้องการที่จะหา Wi-Fi เชื่อมต่อตัวกล้องเขาเองนะคะ
ทีนี้เราก็เอาโทรศัพท์ของเราเข้ามาได้เลย ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า OCam ก่อนนะครับ
OCam เนี่ยค่ะแอปพลิเคชัน OCam โอเค
OCam จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย สามารถ search ได้ใน Google Play แล้วก็ App Store เลยนะครับพอเราโหลดเข้ามาแล้วเราก็ไปที่ Wi-Fi ตัวกล้อง
อ่ะ เรา พอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ Wi-Fi ตัวกล้องนะคะ แล้วก็เข้าไปที่
ก็เข้า
Wi-Fi นะคะสำหรับ กล้องภายในนะคะ ขึ้นต้น Wi-Fi เขาจะขึ้นที่ @IPC นะคะ ลูกค้าสังเกตมันจะมีคำว่า @IPC แล้วตัวเลข number ด้านหลังเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเป็นของ กล้องตัวไหนเราสามารถดูตรงนี้ได้เลย ตอนนี้มันจะขึ้นมาว่า 6331 นะคะ ใน Wi-Fi
ก็คือมันจะตรงกับเลข Wi-Fi ที่ขึ้นมา
ใช่ ก็คือ Wi-Fi ตัวนี้
สมมุติเรามีกล้องหลายตัว
นะคะเรา ใช่ เราก็กดเข้าไป
Please use app to configure Wi-Fi.
ตอนนี้เขาต้องทำการจับ Wi-Fi อยู่ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสัญญาณติ๊กถูกแบบนี้ ถ้าขึ้นสัญญาณติ๊กถูกแบบนี้นะคะ เราก็ปัดแอปออกได้เลย พอเราปัดออกปุ๊บ เราก็มาเข้าแอป OCam แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอให้เรา ดูได้แบบนี้นะคะ
อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้ว
อันนี้คือตัวนี้ เราก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีการตรวจจับความเคลื่อนไหว ตัวนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ หรือว่าลูกค้าต้องการที่จะเปิดไฟสีขาวด้านหน้า ก็สั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้เลย มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถสั่งเปิดปิดได้ค่ะ
อันนี้ลองสั่งหมุนให้ดูหน่อย
ถ้าสั่งหมุน ลูกค้าเปิดเป็นจอใหญ่ได้นะคะ แล้วก็หมุนซ้าย ขวา
สังเกตว่าตัวที่หมุนก็คือจะเป็นตัวด้านบนนะครับนี่ส่วนตัวล่างก็คือมันก็ยังจะคงไว้อยู่ใน
ใช่ค่ะ ตัวนี้อันนี้ตัวล่างมันก็จะ
ตัวล่างก็จะอยู่เป็นเลนส์ fix ไว้
สามารถดู2จอได้พร้อมกัน จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเลนส์ด้านล่าง แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเลนส์ด้านบนนะคะ เราสามารถหมุนอย่างนี้ได้เลย
เราก็สามารถเซตมุมไปคนละมุมกันก็ได้ เพื่อเราจะได้ดู2มุมพร้อมกันนะครับ มีฟังก์ชันอะไรอีกไหมตัวนี้
ตัวนี้เราสามารถพูดกับฝ่าย ถ้าพูดกับเนี้ย
ก็คือพูดให้ เราสามารถพูดในโทรศัพท์ให้ออกมาที่หน้ากล้องได้แล้วก็เราสามารถฟังเสียงจากตัวกล้อง เวลาที่มีคนพูดอยู่หน้ากล้องครับ สามารถฟังเสียงให้มันออกมาที่โทรศัพท์เราได้
ค่ะ ในส่วนของภาพนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ ตรงนี้คือภาพมันเป็น
ดี
HD อยู่ เราสามารถเลือกได้3ระดับเลยค่ะ Super HD HD หรือว่า SD อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็น Super HD ได้เลย ภาพมันก็จะคมชัดยิ่งขึ้นนะคะ
แต่ว่าเราจะแนะนำให้เชื่อมตัวกล้องเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านไว้ก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่เราจะได้ ดูออนไลน์ได้ วิธีการก็คือเข้าไปที่ตั้งค่ามุมขวานี้นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ เน็ต Wi-Fi แล้วเราก็เลือก
แล้วเราก็เลือก Wi-Fi ของบ้านเราได้เลย
Wi-Fi ของบ้านเรา แล้วก็ทำการใส่รหัสแค่นี้ก็ เชื่อมกล้องกับเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านได้แล้วครับ
Wireless is connecting, please wait.
มีคนคอมเมนต์มาไหม มันจะขึ้นว่าคำว่า connecting นะคะ
Connection succeeded.
อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็สามารถดูออนไลน์ได้แหละทุกที่เลย มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกก็คือเป็นกล้องภายในที่สามารถมองกลางคืนเป็นภาพสีได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมา
ตัวนี้เราสามารถดูย้อนหลังได้ที่มันมีคำว่าดูย้อนหลัง TF card นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือลูกค้าจะสามารถดูย้อนหลังเลื่อนเวลาดูได้เลย
ก็คือถ้ามันบันทึกความเคลื่อนไหวเวลาที่มีคนเคลื่อนไหวมันก็จะบันทึกเก็บไว้ในดูย้อนหลังตรงนี้สามารถเลื่อนดูได้ ครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของ C992 ตัวนี้ โอเค อันนี้
อันนี้เป็นการ
ไลน์นี้ก็
ตรวจจับความเคลื่อนไหว อันนี้ตรวจจับความเคลื่อนไหว ร่างกายคน เราก็ติดตั้ง เอ๊ะเราก็
ก็คือมันจะหมุนตามใช่ไหม
ใช่มันจะหมุนตามคน พี่ตะก้องพี่ก้องแนะนำต่อเลย
อันนี้ก็คือ มีประมาณนี้นะตัว
อ๋อสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะสินค้าตัวนี้พร้อมจัดส่งแล้วนะคะวันนี้ก็คือสินค้าเข้ามาแบบจำนวนจำกัดนะคะตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นซื้อกล้องเราแถม Memory Card Kingston 32 กิกะไบต์ให้นะคะ ก็คือเวลาลูกค้าดูย้อนหลังลูกค้าสามารถเสียบเมมแล้วคือเราไม่จำเป็นต้องถอดเมมออกมาดูนะคะก็คือดูย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชัน OCam ได้เลย
พร้อมเมมเลย
ตัวนี้จะเป็นเมมอันนี้ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อลูกค้าจะได้กล้องแถมเมมแล้วก็อุปกรณ์การติดตั้งราคาเพียง790บาทนะคะแอดมินจะแจ้งว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ก็คือรุ่นเนี้ยหมดค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะเรามีหลายช่องทาง จะให้สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Shopee Lazada นะคะหรือแม้กระทั่งใน TikTok ค่ะลูกค้าสะดวกสั่งซื้อทางช่องทางไหนก็คือสามารถทักไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ
ไลน์นี้ก็ประมาณนี้ครับ C992DR
ค่ะ